ใส่เสื้อก่อน ฮะ เดี๋ยวไปดึงกูไปใส่เสื้อก่อน อ่าสวยป่ะน้องไอ้เหี้ย เอาขึ้นแล้วเหรอ ขึ้นแล้วเหรอโอ้โห ฮะ มันมันมันใหญ่ไปเปล่าน้องบอกพี่ทีดิกูว่าใหญ่ไปว่ะ ฮะ ดีครับดีครับ สวัสดีครับนิซา เฮ้ยแต่แป๊บนึงอะพี่แบบว่ามันยังยังแบบว่า ยังเงี้ย สิบบอจะดูอะไรนะแป๊บนึงครับแป๊บนึงพี่กำลังเปิดคำใหม่อยู่ ไอ้บาสไอพีอะไรส่งให้น้องดิ สี่แปดสิบบอเติมอะไรได้บ้าง
บาสวีพีเอสแหลกปะ
พี่แนะนำเติมเก้าสิบดีกว่าน้อง
อะไรนะ อะอะอะไรนะพี่
มึงดูดิ วี พี เอส แหลกปะเข้าเข้ามาดูหน่อย มันแหลกหรือว่าเป็นที่เครื่องกูไอ้เหี้ย
มีเพชรอะนะเข้าไปนะ
ไม่ เออเข้าเลย
ทำไมตึงข้อความไม่ได้อ่ะ
แหลกปะมึงดูดิ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อน
บาสไอพีอะไรส่งให้น้องดิ
พี่ดังใหญ่ไป เล็กหน่อย
อันไหนอันไหนเล็ก
ไอ้ทั้งหมดอะใหญ่ไป
เออใช่ไหม
อ่ะดูดิ วีพี เอสแหลกปะ
กูเชื่อแหละ
ให้กูดูเครื่องง่ายเขาแหลกไหมฮะ
เออแหลกไหม แหลกปะ
เครื่องอ๋อมันถึงเวลาเวลาทำนู่นทำนี่อะนะ
เออเวลาแบบกดเวลาอะไร
ไม่ไม่ลื่นลื่นปุ๊บเลย
ลื่นปืนเลยใช่ไหมโอเคแสดงว่าเป็นที่เน็ตแสดงว่าเป็นเน็ตกูใช่ไหม
ชิบหายเลยอะ กดปุ๊บเปิดปั๊บเลย
แสดงว่าเป็นเน็ตกูใช่ไหมเพื่อน
เออใช่เน็ตมึงกับเพื่อน
โอ้ยเหี้ยเน็ตกระจอกไอ้ควาย
มีแค่นี้พี่เอาเท่านั้นก็ได้ เจ๊ เองโดมาน้อง
เยสไอ้เหี้ยเขาเท่อะ
เองโดมาก็ได้น้อง
หน้าตีมเขาเท่อะครับพี่
จริงเหรอน้องชาย
อืมเขาเท่อะแอค
แต่หน้ากูดูเท่า
บาสเดี๋ยวรอรอรอเขาแบบดังๆแบบคนดูเยอะๆแบบอันนี้ก่อน
เยอะแล้วเนี่ยเยอะกว่ากูอีก
เอ๊ะไอ้แกเปิดกล้องโอ้โหเหี้ยแม่กูท้อไอ้เหี้ยครับ
เยอะเยอะกว่าช่องพันซับอีกเนี่ย
ชอบพี่ร้อยซับเอง
ไม่ไอเนี้ยตอนตอนแบบตอนตอนแบบว่าถ้าถ้าแบบสองพันสามพันเงี้ยแล้วเขาแบบยังไม่เปิดซับอ่ะเออเราค่อยไป
ช่องช่องพี่ก็สองพันแล้ว อืม
ค่อยไปดู
เปิดซับเราจะรู้เรื่องว่าสองสองสามพันอะ มันจะรู้
เอาเดาพอเดาได้ไงเพื่อน
รุ่นใหญ่พูดไม่หยุดล่ะ
จริง
เออใครวะน้องทักไปถามพี่ทั้งวันเลยเนี่ยเซิร์ฟเซิร์ฟเสร็จแล้วไอ้บาสมันเหมือนเดิมอ่ะน้องไอ้เหี้ยหน้าจอเหมือนเดิมอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ย โอ้โห หน้าจอมันเหมือนเดิมมันเป็นยังไงอะพี่มันจะรู้
ขนาดกูขยายแล้วมันยังเหมือนเดิมอ่ะบาสบอกกูทีดิเฮ้ย
หน้าจออะไรพี่มันถึงในเกมตอนพี่เล่นเกมอะนะ
อ๋อกูมันมันมันลดปะไอ้กล้องใหญ่ไปปะ เทคไม่โหลดรอแป๊บนึงครับเนี่ยสาเหตุทำไมผมยังไม่อยากเข้าเซิร์ฟอะ กล้องใหญ่ไปเนาะเดี๋ยวลดกล้องให้ครับ
ผมว่าข้างบนมันใหญ่ไปพี่ดัง
กลัวกล้องก็ใหญ่ไป
กล้องอ่ะพอดีแล้วสำหรับผมนะปกติ stream เขาใช้ประมาณนี้แหละกล้อง
กล้องพี่ดังมันเลยขอบออกมาข้างบนอ่ะ
มันแน่รถก็ได้
ใช่เหรอ
เออเลยออกมานิดนึง
โคตรหล่อใครวะเนี่ย
เรียก
อะไร เรียกตะโกนอะไรดัง เพียงก็ ต้องการแบบไหน น้องก็น่าจะรู้ว่าเพียงแบบไหนก็อยู่แต่น้องก็ส่งใจ แค่พอใจ มีทับปิงเปล่าวะไอ้เหี้ยอยากดูปิงตัวเองว่ะ
เนี่ยปิงพ่องมึงอ่ะ
P O N G พ่อง พ่อง พ่อง
ยังมันยังสุ่มไม่ได้น้องไอ้สุ่มเนี่ยมันต้องเติมเหรียญนะครับ
น่าสนใจ ป้ามึงเอาครีมให้กูดิ
กล่องเก้ากล่องเก้า กล่องเก้า เปิดเลยไอ้กล่องสิบกล่องสิบพูดผิดพูดผิดกล่องสิบกล่องสิบ
อ๋อเอสามเลยละกันกูจะดูว่ากูสุ่มได้ไหมถ้ากูสุ่มไม่ได้นะอีกเลย
ไอ้เหี้ยอย่าอย่าก๊อปไปนะสัตว์เดี๋ยวของกูหายแล้วกูเสกใหม่ไม่เป็นนะ
เนี่ยกูก็กดมาเองแล้วเนี่ย
ได้เหรอไม่ได้เหรอ ยืนใกล้ๆดิยืนชิดๆอ่ะยืนชิดๆไม่ได้เหรอยืนชิดไม่ได้เหรอ
ใช่เหรอ
ขอบคุณมากครับ
ต้องยืนชิดๆหน่อยอ่ะ
ไม่ได้
ขอบคุณมากสวัสดีสวัสดีครับคุณดูครับสวัสดีครับ
ต้องยืนชิดเหรอ นี่เหรอ นี่เหรอเนี่ยเนี่ยกูยืนติดเลยเดี๋ยวบัส
หลอกคนเดียวได้ไหมไม่ได้เหรอ
กูบักคนเดียวไอเวน
เนี่ยกูยังสุ่มได้เลย
บัสกูบักคนเดียวไอ้เหี้ย
เออตายแล้วเออตายละ
วีถอว่ะ งี้วีก็สุ่มให้เด็กๆดูไม่ได้อะดิโอ้ วีถอ เซิร์ฟแหลกเปล่าวะ
ไม่แหละ
วีลองเป็น player ปกติหน่อยละกันงั้นน่ะ พีมาจะให้แก้ bug แก้ bug แล้วครับน้อง เนี่ยไอ้เหี้ยละใครเขามันทุบเนี่ยไอ้เหี้ย ห้องนี้ทุบได้ใช่หรอ ใช่หรอ แก้แป๊บ ไหนตรงไหนทุบได้บ้างตรงไหนทุบได้ตรงนี้ทุบได้ปะตรงนี้ทุบได้ปะ หนึ่งไอ้โตมอนดิ
มี Streamlabs ไม่ต้องเข้า YouTube ละ
ฮัลโหลไอ้โซ ห้องนี้ทุบได้ใช่ปะ ไอ้โซพูดดิ
กดดูไม่ได้แล้วอยู่ห้องนี้
ไอ้โซมึงก็พูดดิ แล้วในเซฟยิงได้ปะ
ในเซฟเหรอพี่ ยิงไม่ได้พี่ดัง
แคนเดียวกันอีก แคน
แป๊บหนึ่งครับผมยังตั้งค่าใหม่อะ
เออ
ยิงไม่ได้
ยิงไม่ได้แล้วอันเนี้ย
ค่าใหม่
ยิงได้พี่มันทุบได้พี่
เออยิงได้แต่แต่ทุบได้ใช่ไหมทุบได้
ไปครับกูอยู่ไหนอะ เฮ้ยเสียงเที่ยอะไรวะ
พูดอะไรวะเนี่ย
ยังเซฟเฟอร์ผมไม่โหลดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนแป๊บนึงนะครับขอตั้งค่าหน้าจอก่อนแป๊บนึง
อ่ะลองดิโซ ยังทุบได้อยู่อีกเหรอ งั้นรอแป๊บ ตรงอื่นทุบได้ป่ะหรือว่าได้แค่ตรงนั้น
อยู่บาร์ดังที่สุดครับผม
ไอโซมึงก็พูดดิเฮ้ย ช่าพี่ท้อแล้วนะ ได้แค่ห้องนี้ไม่ไม่ไม่ไอตรงอื่นอ่ะไอตรงตรงอื่นอ่ะหรือว่าได้แค่ตรงเฉพาะตรงนั้นตรงนี้อ่ะทุบได้ป่ะพวกตรงนั้น
พี่พี่ถ้าพี่ทุบออกมาข้างนอกมันก็ทุบข้างนอกได้ ห้องห้องหนึ่งกับสองทุบไม่ได้พี่
พี่ดังไม่ได้เปิดไมค์ดิสนะเนี่ย
ห้องสามไม่ได้ใช่ปะเอ้ยห้องสามทุบได้ใช่ปะ
ใช่
โหลกูเปิดยังดูดิ
สามได้ห้องสามได้
กูเปิดมายัง เอ้ากูไม่ได้เปิดไมค์เหรอ
ใช่ก็พูดไปแล้วไงไม่ได้เปิดไมค์
หน้าจออะไรขึ้นอย่างยังอีกเป็นไรวะ
เฮ้ยทำไมพลังมันเปลี่ยนไปวะพี่ทำไมมันแห้งๆเลย พลังมันแห้งจัง
หน้าจอเกมไม่ขึ้นบ้าทำไงน้อง อ๋อ แป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยขึ้นแล้ว บ้าสทำไงให้หน้าจอมันอันนี้วะ
อ่ะลองดิโซ
บ้าส ไอ้บ้าสไม่อยู่อีก
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ฮัลโหลกูปิดไมค์อยู่เหรอวะ
เออปิดไมค์เมื่อกี้
อ้าวเชี่ยแม่งไอไอเนี่ยพี่ก็อันนี้เลื่อนอย่างเดียวพี่มันกดคีย์ลัดไม่ได้
สาระไหมเนี่ย
เลื่อนเลยใช่ใช่มันมันมันมีเส้นให้ให้เลื่อนอยู่แล้วพี่ง่ายง่ายง่าย
เออ
ตารางเปลี่ยนไปพี่รู้แล้วพี่เป่าให้มันเล็กๆแกมองง่ายๆจะได้ไม่ต้องมองยาก มันผอมลง พี่ปล่อยให้มันมองง่ายๆไงแต่พี่มันมองยากมันใหญ่ไป ก็เลยปรับนิดหน่อยละน้อง
หนึ่งนะครับผมตั้งความตั้ง
มันต้องยิ้มมุมปากด้วยครับ
อันนี้คุยกว่า
บาร์มันลอง <laughs> ไม่หล่อเลยบาร์มันลองถือพระรามดิบัส และอนุวิทย์อนุวิทย์พอได้ใช่ไหม
เชี่ยสัตว์ ฮอลลีวูดแดกปืนแล้ว
ถ้ารักเขาไม่ได้ก็ร้องไปกับผมดังว่า
เฮ้ยเสียงน้ <laughs> เออเดี๋ยวพี่ปรับแป๊บไปอ่ะ
อ่าได้ละ
<laughs>
อ๋อไอ้เหี้ย
เป็นไรท้อพี่ชาย
กูตั้งค่าเนี่ยตั้งค่าใหม่เนี่ยกูดูก่อนว่าค่า
นิดหน่อยเอง
ดีฮะสวัสดีครับแอล
ไม่ได้ตึง
ดีเลยมัน กี่หวีเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ตั้งค่าให้กูด้วยมันกี่หวีอ่ะ
ห้าวิ
แปดร้อยอ่ะ ฮะ นิดหน่อยเดียวพี่
ไอวี่มันท้อว่ะไอวี่มันสุ่มไม่ได้วี่ท้อว่ะ
ไปล่ะฮะบายบายโอเคครับน้องชายเดินครับ
วี่สุ่มไม่ได้วี่ก็ท้อจริง แบดแบด
เฮ้ย ทำไมกูดู stream พี่ดังแล้วมัน
ดีเลยนานใช่ไหม
รู้สึกว่า delay มันเยอะวะ
เออ
อุ้ยเชี่ย
ดีเลยมันเยอะ
ชั่วโมงอ่ะ
กูบอก
ไม่ถึงไม่ถึง มันปรับได้ไหมเหรอแต่ผมปรับไม่เป็นนะเนี่ย ผมไม่ผมไม่ใช้เออ
Streamlabs อะนะ
เออ
Streamlabs ไม่ชอบใช้
ปรับได้ปรับได้
เออปรับได้แต่กูไม่ชอบใช้กูทำไม่เป็นด้วย
พี่ดาวผมเติมแปดสิบบอลได้อะไรบ้าง
แล้วกูก็ลืมไปแล้วด้วยว่าปรับไง
เอาเป็นโปรก็สิบเลยน้องพี่ให้เหรอพี่ใจดี
เยสใจดีแล้ว
เกี่ยวตัง
อยู่ตังเฮียตังกูจ่ายค่าเซิร์ฟเนี่ยวีเอสเนี่ย มึงไม่ช่วยออกอ่ะมึงไม่ช่วยออกอ่ะพี่
จริง จริงจริง
เออมึงพูดอย่างนี้ดีกว่า
เออ จริงกูไม่มี
เออไอ้บาสมึงไปช่วยไอ้บาสไม่เกี่ยวหรอก
นั่นแหละ
ดีครับพี่เสียงดังสวัสดีครับ แป๊บนึงครับผมตั้งค่า โอ บี เอส อยู่ไอ้เหี้ยแม่งหงุดหงิด พี่โอบีแม่ง
ปวดหัวปวดตั้งโอ
เออ
บี เอสใหม่เลย
เหี้ย ไม่ซ้ำแม่ง
พี่ไม่ทำก่อน stream แล้ว
กูคิดว่าจะง่ายเหี้ย
อ๋อ ไม่ง่าย
เอฟเพแม่งหน้าจอเลยไอ้สัตว์ใหญ่
กับบื้อ
ขอบคุณครับพี่
นะ
ซื่อบื้อ
พี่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 ดุงงงฮะ ค้าง
ซื่อบื้อกับบื้อ กูไม่ได้ด่าพี่ดังนะด่าคนอื่น
พูดไปเรื่อย
ไม่ได้พูดไปเรื่อยความจริง มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นชื่อของเขาก็คือโคนวย
ขายข้าวมันไก่อะ
เป็นยากกับโคนัน
งง
จากหน้าจอฉากหน้าจอ
ทำไมเหลือสองอ่ะ
หน้าจอพัง
จอพัง <laughs> พี่
พังไม่ทุกอย่าง
จอพังการ์ดจอพัง
พังไม่ทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยจะเลินเดอร์
ไอ้เหี้ย
ทิ้งซะ ทิ้งซะพังไม่ทุกอย่าง
ไม่แต่เอาไปไลฟ์พวก Facebook ก็ได้นี่หว่าทีมแลบแต่ต้องตั้งค่า
ได้หมดนะครับพี่
เอาจริงนะเว้ยต่อไปนะเว้ยต่อไปต่อไปนะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่จอนะเว้ยต่อไปคอมพังไอ้เหี้ย
พังกูเปลี่ยนได้อยู่มีอะไรอยู่ไอ้เหี้ย
ซีพียูระเบิดซีพียูไหม้
อืมอืม
แต่การ์ดจอช่วงนี้มันแพงไอ้เหี้ย
รวยตายคนเนี้ย พี่นางดีดนิ้วปุ๊บคอมมาเลยอย่างเงี้ย
ใช่คอมข้างหลังก็ยังมีอยู่มึงเห็นไหมนะโอ๊ยกล้องไม่เห็นนี่หว่า ใช่ ไอ้เหี้ยแม่งกูอยากคุยกับเด็กๆแป๊บเดียวมันคุยไม่ได้อ่ะโอ้โหแม่งกูต้องไปไลฟ์ โอ บี เอส แล้วล่ะกูดูเชิงอะ
ฮะ ดูเชิง
ให้ผมไลฟ์ โอ บี เอส ป่ะ แต่ว่าแม่งไม่ได้ว่ะ
ดูเชิง
อยากคุยกับคนโด
เยส จริงปะเนี่ย
เออเฮียมันมันช้าเฮียมันไม่ได้มันไม่ได้ไอ้ดังไอ้ดังไม่พอใจ
เยส มัน ใช่เหรอ
มันช้า